นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสโรงพยาบาลศิริราช เนื่องในวันมหิดลค่ะ สามารถบริจาคได้ที่ศิริราชมูลนิธิ และธนาคารต่างๆทั่วประเทศ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะ รวมถึงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ค่ะ
จบข่าวแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครลมพัดผ่านดาวเป็นรายการต่อไป จากนั้นติดตามชมภาพยนตร์เกาหลีชุด Ghost Doctor คู่ซี้ผีคุณหมอ เสนอให้ชมกันแบบเต็มอิ่มวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ยังนะกะยิราณตังวะเท ทำสิ่งใดไม่ได้ ไม่ควรพูดถึงสิ่งนั้น
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพภูเขาไฟคิลาอูเอียอยู่บนเกาะบิ๊กของฮาวายครับเริ่มปะทุหนักเมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
มีการเผยภาพที่แสดงให้เห็นรอยแยกบริเวณปากปล่องภูเขาไฟ ซึ่งก็มีกระแสลาวาสีส้มเดือดอยู่โดยรอบค่ะ นับเป็นการปะทุหนักครั้งที่สามในรอบปีนี้แล้ว ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
เกาะฮาวายอะ
แยกเลย
ภูเขาไฟ
อ๋อ ระเบิดเลย
อะไรอ่ะ